สวัสดีนะ FC ทุกท่าน เราจะมาบุกนะฮะครัวนะท่านผู้ชม
ย่างอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาแล้วว่าผู้เฒ่า
เออ หยังเอ็ดเวท
เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้เจ้ามีปัญหาหยังกับแม่มาต่อยเดี๋ยวนี้
มันให้ข่อย
ฮะ
มันให้ข่อย
โอ้เจ้าเฒ่าแล้วบ่
ย่างอยู่กับย่าง
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วบ่อยู่สมเฒ่าเจ้านี่ก็ได้เฒ่าแล้วย่างเลาะๆเละๆขัดขาเด็กน้อยอยู่
แม่น โอ้
โอ้เอ้าเดี๋ยวเรามา
สิซิมแกงก็บ่ซิมนะนะรถเอาอยู่
ฮะเอาไอ้หยังแบบนี้นะมันรำคาญเด้เนาะ
เออ
มันบ่รำคาญแล้วนี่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 
เออ เออ
สิรำคาญข่อยเฮ็ดหยัง
<laughs> รำคาญผู้เฒ่านะ
วนไปวนมาอยู่นะ
วนไหมบ่ได้เฮ็ดหยังย่างไปย่างมาอยู่นั่นน่ะ
เออ หยิบถ้วยที่ละใบ
ข่อยบ่เฮ็ด
เอ อย่างไปย่างมามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้อยู่ซื่อๆบ่ได้บ่
ย่างไปย่างมา บ่
โอ้เป็นนั่นนี่ทุกคนบ่ว่าคนเฒ่านี่เนาะ
เฒ่ามาเฮาก็สิเป็นแบบเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
บ่เฮาก็สิเป็นคือกันนะอย่าว่าเพิ่นไป เฮ็ดหยังนี่
ฮะ
เมนูอิหยังนี่
อันแกงฟัก
ปัดหม้อมันเจ้าใหญ่เนาะโอ้แต่ว่าหม้อเจ้าบ่ได้ดำเด้นี่เด้
ใหญ่แน่
เจ้าแห่งสิดำ
ข่อยคาด
แม่ มาต่อยหม้อใหญ่ไม่ดำ
เจ้าว่าสิว่าข่อยขี้ข้าน หม้อน้อยนี่
นี่ใน FC
หม้อลูกนี้น่ะมันนานทำกินมันลูกใหญ่
อ๋อแต่มา
ลูกนี้นะต้มหน่อไม้บ่อย
อันนี้คือหม้อแบบหม้อดำนิดนึงแต่นนดำดำ
ใช่ ดำดำนี่ใช้บ่อยมันพอเหมาะกับครอบครัวเรา
อ๋อ โอ
แล้วก็อัน้นี้ก็มันน้อยโพด
เออ
แบบนี้นะแล้วก็ลองลงมาอย่างนี้นะ
อ๋ออันไหนใช้บ่อยๆหม้อจะดำ
ดำ
ตอนนี้ดำดำอยู่เนาะ
ดำใครจะไม่ดำเฮ้ย
เออ
เอาอีกแล้ว เพิ่นสิโทรมาว่าจังใดวะ
ฮะ
อ้าย
เดี๋ยวผมไปรับสายก่อนนะ FC โอ้จักไม่ยัง มีแต่คนโทรมาเดี๋ยวนี้คอย
รับแน่นะ
มีแต่คนโทรมาเมื่อย
เราคุณฮอดเนาะ
เมื่อกี้ก็โทรผิดนิดหน่อยนะ FC นะครับผมก็นึกว่าใครโทรมานะฮะ
นึกว่าเมีย
เออ
เว้าโลด
กำลังสิให้บ่
นี่นะ FC เมื่อกี้ก็มันหลายสายแล้วนะผมก็เลยตัดสินใจปิดเสียงไว้เลย
บัดนี้
มันจะถ่ายคลิปมันไม่จบคลิปสักทีโธ่คอยละเมื่อย
อันเจ้าบ่ได้ทายเราค่อยแล้วเราไป
เออ น่ะเห็นบอแล้วเลยเห็นบอมัวแต่รับสาย
ไปกินข้าวไปกินข้าว
บัด คลิปข่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมูก็เอาคลิปกินข้าวแล้วข่อยว่าท่านเขาแล้วบัดนี้เป็นยังเอ้ย
เอาไป
คลิปนี้ได้นาทีเดียวบัดนี้มัน
มาเด้อมาเด้อ
ตายแล้ว
มาเด้อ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 
พี่เมฆเอาไปไว้ทางบุญเบิร์ดแท้เอาไว้ทางพี่เมฆ
อะ <laughs> ห้ามโทรตอนที่ผมทำคลิปนะฝากบอกทุกคน ว่าเขาสิหูจะได้เนาะเฮาเฮ็ดคลิปเนาะ
เดี๋ยว
เออโทรถามก่อนว่างบ่อันผู้ใดก็ได้
กระโทรมาคือเขา
โทรมาได้แต่ว่าถามเขาก่อนว่าว่างบ่ เออ
อ่ะคอยบ่ว่างเลยแล้วบัดนี้
สวัสดีครับ
เนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมเนาะก็ได้บรรยากาศการ
เฮา
เท้า
ทานข้าวนะครับพี่น้อง
เท้าล้างน้ำมาให้
โอเคนะ FC ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ นะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปกินข้าวอีกทีนึง นะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม
<laughs> ว่าสิถ่ายคลิปตักแกงแล้วเนาะเมื่อกี้นี่
สวัสดีครับผมเออ